สวัสดีครับร้าน BeeNAS ดอท เน็ต ครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปอธิบายประกอบเสริมแล้วกันซึ่งก็จะมีลูกค้าที่เขาสงสัยในแง่ของในทางเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว RAID เนี่ยจะเป็นที่เป็นที่คำถามเยอะที่สุดนะครับก็คือ RAID มันทำงานยังไงนะครับพอมาจาก RAID หนึ่งไปเป็น RAID ห้า คือลูกค้ากำลังชั่งใจ ว่าฉันจะไป NAS แบบสอง bay หรือว่าจะไปสี่ bay ดีอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ชั่งใจว่าจะเอาแบบไหนทีนี้เนี่ยก็จะงงว่าเอ๊ะแล้ว RAID มันทำงานยังไงบางทีผมก็อธิบายบางทีก็ไม่ได้อธิบายลงไปเพราะบางทีมันต้องใช้สื่อที่จะเขียนอธิบายบางทีทางโทรศัพท์เนี่ยอาจจะอธิบายไม่ค่อยได้ดีนะทีนี้ผมก็เลยมาคุยให้ฟังว่ามันจะแบบไหนเดี๋ยวผมใช้ลักษณะ iPad เข้ามาเสริมนะครับเรามา เริ่มกันที่ RAID ที่คลาสสิกที่สุดนะกันนะครับคือผมจะคลิปนี้ก็เลยจะใช้เป็นชื่อแบบ สรุป RAID แล้วกันผมจะพูดเรื่อง RAID ที่มีความสำคัญนะครับก็คืออย่างแรกก่อน กลัวมันลบลงไป อ่ะโอเค RAID นะครับ ไม่ไปย่อหาขยายความนะครับไปหาใน Google เอาแต่ว่าเอาสลักสำคัญก่อน RAID ที่ผมจะพูดก็คือจะมีศูนย์มีหนึ่งนะครับแล้วก็มีห้า แล้วก็มีหกนะครับอันนี้คือสี่ RAID คลาสสิกนะครับที่เอ่อจะได้เจอในบ่อยๆนะครับคือบางคนเลือกใช้ต้องเลือกใช้แบบไหนดีอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้สรุปรวมนะครับเพราะว่าจริงๆก็มีคลิปไปก่อนนั้นนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเอาฮาร์ดดิสก์มาจะไม่เห็นภาพอยากจะเห็นภาพมากขึ้นว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยไฟล์มันวิ่งเก็บกันเก็บยังไงนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาให้เอามาว่า RAID แรกก่อน RAID ศูนย์ครับ โอเค RAID ศูนย์เนี่ยนะครับคือถ้าใครพอจะ อ่านข้างนอกบ้างเนี่ยมันคือ มันคือเรื่องของการ รวมพื้นที่ครับ ฮาร์ดดิสก์ นะครับเข้าด้วยกันนะครับแต่ข้อเสียครับ ข้อเสียมันก็มีข้อเสียมันคือว่าถ้าหนึ่ง หนึ่งเอ่อหนึ่งในสองนี่แล้วกันฮาร์ดดิสก์นะครับเสีย ข้อมูล หายนะครับ โอเคไหม ข้อมูลหาย ทีนี้ ข้อดีของมันก็คือโอเคคุณคุณซื้อฮาร์ดดิสก์แบบสามเทราไบต์สองลูกคุณก็จะได้หกเทข้อดีอีกอย่างก็คือว่ามันเร็วครับ โอเค ทีนี้หลักในการเก็บมันคือยังไงผมวาดเป็นอย่างนี้แล้วกันผมวาดเป็น โอเค นี่ โอเค โอเค อันนี้เป็นเหมือนถังน้ำดังกันนะครับ ถังถังเก็บข้อมูลของเรา สมมติสมมุติเวลาข้อมูลมันมาครับเอ่อเวลาข้อมูลมาเช่น เอ บี เออโทษ เอ บี นะครับ เวลา เอ บี มันมาเก็บอะครับ ข้อมูลอะสมมติเรามาจากโน้ตบุ๊ก ตืดๆนะ ผ่านสวิตช์อ่ะผ่านสวิตช์ อ่ะมาที่ NAS นะครับ ผ่านที่ NAS โอเคไหมอันนี้เป็น NAS สักรุ่นหนึ่งอ่ะเจ็ดสองศูนย์ plus ก็ได้ นะครับทำเป็น สอง bay โอเค ข้อมูลมันจะวิ่งมา A B ฮะ แล้วก็ส่งต่อมา A B ฮะ แต่พออยู่จังหวะที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยครับ มันก็ทำการฉีกออกครับ ถ้าเป็น RAID ศูนย์นะครับ จึ๊บจึ๊บนะครับ ก็จะกลายเป็น A กับ B โอเคไหม ทีนี้ สลับ ถ้ามีข้อมูลขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับ เช่น C D นะครับ มันก็จะฉีก C D นะครับ เพิ่มมาอีก นะครับก็เป็น F E นะครับ F E จะเห็นว่าอะไร จะเห็นว่า ข้อมูลอ่ะมันถูกแยกมันถูกฉีกออกจากกัน ถ้าคุณมีรูปสักรูปหนึ่งเหมือนกับคุณฉีกรูปออกไป เก็บกันไว้คนละครึ่งนะครับ เวลาเราอ่านเราก็ต้องเอาไอ้แต่ละครึ่งเนี่ยมารวมกัน เราถึงจะอ่านได้ครบ โอเค get ไหมทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเกิด ลูกหนึ่งมันพังไป เนี่ยผมพังไปยังไงดีอะ ปึ้ม ผมใช้สีเทาแล้วกันพัง เท่ากับคุณมีเครื่องหนึ่งคุณอ่านอะไรไม่รู้เรื่องเลยคุณคุณเห็นไฟล์เอ่อคุณก็เปิดไม่ได้คุณใช้งานไม่ได้นี่คือมีปัญหาของ RAID ศูนย์นะครับว่าทำไมเอ่อเขาจึงไม่นิยมใช้ในงานเรียกว่างาน backup นะครับอาจจะนิยมใช้ในงานที่เอ่อเป็นแบบ temporary คือเก็บชั่วคราวก่อนเราเน้นเก็บเร็วแล้วก็ใช้พื้นที่เยอะจากนั้นก็ move มันออก copy มันออกอันเนี้ย RAID ศูนย์เขาจะนิยมใช้แบบนี้มากกว่านะครับโอเคไหม จบ RAID ศูนย์นะครับ เรามาต่อกันที่ RAID คลาสสิกที่ทุกคนซื้อ NAS ไปนะครับโดยเฉพาะ NAS สอง bay ก็จะใช้ RAID ตัวนี้คือ RAID หนึ่งฮะ จริงๆไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเสียนะครับมันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานมากกว่า โอเค RAID หนึ่งเหมือนเดิมฮะผมก็วาดเป็นถังข้อมูล ฐานข้อมูลนี่แทนด้วยฮาร์ดดิสก์นะครับ ผมวาดแย่ผม ไม่ค่อยมี art เท่าไหร่ วาดเร็ว โอเค อย่างเงี้ยนะ ทีนี้ situation เดิมแบบนี้ Data ส่งเข้ามา A B A อะไรอย่างเงี้ยผ่าน switch แล้วก็มามาเก็บที่ NAS นะครับ NAS สอง B เวลา Data มันมาเก็บอะครับ เออผมใช้สีม่วงแล้วกัน โอเค A B นะครับ เวลามันเก็บสำหรับ RAID หนึ่งมันจะเก็บไง นี่ฮะ มันจะเก็บ A B A B อ่า เห็นไหม ตัวที่สองฮะ เอ่อ C D มันก็จะเก็บ C D แล้วก็ C D โอเคนะอันที่สาม F E ครับ F E F E โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเขียนแบบ double ลงไปในฮาร์ดดิสก์ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่า พื้นที่ของเราอ่ะก็เหลือจะเลยมองว่าใช้ได้แค่เพียง ครึ่งหนึ่งนะครับสมสมมุติว่าคุณมีสามเท เนี่ย สามเท สองลูกใช่ไหมคุณทำ RAID หนึ่งคุณก็จะได้แค่สามเท โอเคไหมทีเนี้ยก็จะเห็นว่าทำไมมันถึงเป็นสามเทอันนี้พอน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้ ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างที่ผมยกตัวอย่างในเมื่อกี้ก็คือ ถ้าเกิดฮาร์ดดิสก์พังไป อันนี้เปรียบเปรียบเทียบเป็นดิสก์ที่หนึ่งกับดิสก์ที่สองแล้วกัน เห็นไหม ถ้าดิสก์ที่สองพังไปลูกแรกก็ยังมี Data อยู่นะครับ คุณเอาคุณเอาเอ่อ ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่มาแทน ผมแทนฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่เป็นลูกนี้ชึบ นี่ อ่ะหมูเลยครับ พอเรากด repair ปุ๊บมันก็จะทำการอะไร Copy ครับทุกอย่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับก็จะกลายเป็น เอ่อ A B C D F E อย่างนี้ให้เลยนะครับ ซึ่งมันก็เอ่อ security กว่าคือในแง่ของถ้าคุณต้องเก็บไฟล์งานที่มันหายไม่ได้เนี่ยเอ่อสิ่งนี้ก็เลยจำเป็นนะครับ อันเนี้ย ทุกคนพอจะเห็นภาพเข้าใจแล้วไอตัว RAID ศูนย์กับ RAID หนึ่งเอ่อมันมันก็แตกต่างกันอย่างนี้ ย้ำอีกทีนึง เผื่อใครยังไม่ทราบก็คือว่า RAID เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ฮาร์ดดิสก์ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ เช่นสามเทคุณต้องใช้สามเทนะครับสองลูก ถ้าคุณใช้สี่ก็ใช้สี่นะครับคุณจะใช้หกเอ่อสี่กับหกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีเอ่อไม่ใช่ว่ามันไม่ได้นะใส่ได้แต่ว่าพอคุณใช้หกมันจะถูกตัดให้มันเหลือสี่เท่ากันนะครับ โอเค มาที่ RAID คลาสสิกนะครับที่เราใช้เยอะที่สุดนะครับ เอ่อเรียกว่า RAID ห้า ผมเรียกว่าเป็น RAID ที่เป็นพระเอกนะครับ เพราะลูกค้าซื้อไปก็ใช้ RAID นี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะซื้อมากกว่า สอง bay ก็จะพวก สี่ bay ห้า bay หก bay สิบ สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ RAID ห้านะครับ โอเค มาเริ่มอย่างนี้ครับ RAID ห้าเนี่ย หัวข้อที่ควรจะจำได้นะครับ ก็คือว่าคุณต้องมี ขั้นต่ำ อย่างน้อยอ่ะสามลูกครับ ต้องมีฮาร์ดดิสก์ขั้นต่ำอย่างน้อยสามลูกนะ แล้วก็ sizing เท่ากันนะครับ ถามว่าบางคนก็ถามว่า RAID ห้า กับ RAID หนึ่งอันไหนเร็วกว่าก็คือ RAID หนึ่งเร็วกว่านะครับ แต่ว่าไอ้เบื้องลึกในเรื่องของ Speed Performance เนี่ยผมว่าในเว็บไซต์ต่างประเทศก็มีค่อนข้างเยอะแหละ เดี๋ยวลองไป search ดูนะครับ แต่ว่าผมจะคุยใน part ของว่ามันทำงานอะไรยังไงนะครับ โอเค มาที่ RAID ห้าก่อนละกัน เริ่มที่ RAID ห้าครับ ผมบอกไปแล้วว่ามันต้องมีสามลูกครับ โอเค นี่ครับ นี่ก็เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ แทนด้วยฮาร์ดดิสก์ โอเค อันนี้ผมอาจจะเขียนว่าดิสก์ที่หนึ่ง ดิสก์ที่สองแล้วก็ดิสก์ที่ สามนะครับ ทีนี้ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือว่าเหมือนเดิมครับ situation เดิม คุณมีโน้ตบุ๊ก คุณจะส่งข้อมูล คุณจะเก็บข้อมูล คุณเก็บมาที่ผ่านสวิตช์นะครับ หรือเราเตอร์นะครับ แล้วคุณก็มาเก็บที่ NAS นะครับ โอเคไหม ทีนี้ Data ที่คุณวิ่งมา ตอนเวลาข้อมูล Data วิ่งเข้ามานะครับ มันวิ่งเป็น A B เข้ามา แล้วก็ A B เข้ามา ใช่ไหม แล้วก็มาเก็บที่ NAS นะครับ Data ที่มันจะวิ่งก็คือ A กับ B นะครับ ทีนี้มันจะฉีกข้อมูลกันยังไงนะครับ มันจะแบ่งข้อมูลยังไง เพราะว่าหลายๆคนผมพูดไปก็คือเอ่อเวลาเราคำนวณพื้นที่ของตัว RAID ห้า มันจะเอ่ออาจจะไม่เหมือนกับ RAID หนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง มันจะเป็นแบบนี้ คือมันจะเก็บอย่างนี้ครับ A B แล้วก็เก็บ A B โอเคไหมทีนี้ A B ชุดที่สองมาอีก เป็น A B สองนะครับ ส่งเข้ามาอีก มันก็จะเก็บ A สอง B สอง แล้วก็เก็บ A B สอง โอเคไหม แล้วมันก็จะเก็บสลับอีก ใช้เป็นสีที่แตกต่างนิดนึง เอ่อ A สาม B สาม แล้วก็เป็น A B สาม โอเค คือถ้าใครได้พอเรียนคณิตศาสตร์หรือว่าเรียนในพวกนี้ก็จะพอเข้าใจเห็นภาพเวลามันย้ายข้อมูลมันย้ายกันอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยถามว่าเอาแล้วอย่างนี้เบสเซตสรุปรวมมันคืออะไร ดูดีๆฮะคือ มันมีข้อมูลชุดเต็มอยู่ แฝงกันอยู่นะครับ นะครับเป็นอย่างนี้ ถามว่าทำไมทำไมต้องมาดูตรงนี้เพราะว่าเวลาหลายคนเข้ามาถามว่า RAID ห้า มันพังในลูกหนึ่ง อ้าวแล้วข้อมูลมันจะ backup กันยังไงนะครับ ผมเลยอธิบายตรงนี้ว่า เวลา backup ก็คือว่ามันฝากข้อมูลแบบที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ฉีกอะฝากไว้ในแต่ละลูกนะครับจริงๆเราจะเรียกตรงนี้ว่า parity นะครับแต่ทีนี้อันนี้ผมก็เหมือนยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆว่ามันจะมี ไฟล์ฉบับเต็มเนี่ยอยู่ในแต่ละลูกก็แบ่งสมมติข้อข้อมูลมาชุดแรกเนี่ย A เอ หนึ่ง บี หนึ่ง เนี่ย เอ หนึ่ง บี หนึ่ง เนี่ยมันก็จะเก็บฉีกกันก่อนในในลูกที่หนึ่งลูกที่สองส่วนข้อมูลเต็มๆจะอยู่ในลูกที่สามนะครับพอเอ่อ เอ บี ชุดสองเนี่ยก็มันจะเก็บในลูกที่หนึ่งแล้วก็ฉีกสอง สามอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับวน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 ไปอย่างนี้เรื่อยๆจนมันเต็ม ทีนี้ ประเด็นต่อมาคือ เวลาคำนวณสูตรพื้นที่ในการใช้อะครับมันก็จะกลายเป็น n ลบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็คูณด้วย ขนาด ฮาร์ดดิสก์ เท่ากับอะไร พื้นที่ ใช้จริง โอเคไหมทีนี้ ผมลองใส่สูตรครับก็คือ n ก็คือจำนวนนะครับ n เท่ากับจำนวนเอ๊ะเดี๋ยวจานดาว มันต้องใส่อย่างนี้สิต้องเป็น n เท่ากับจำนวนนะครับ เขียนยังไงจำนวนโอเค นะครับก็ผมใส่สามลบหนึ่งสมมติผมมีทั้งหมดสี่เทอ นะมันก็ได้ทั้งหมด แปด เก็ตไหม นะครับมันก็ได้เป็นแปดเทอนะครับ คือจริงๆบางคนก็จะคิดว่าอ้าวทำไม RAID ห้ามันไม่ควรจะเป็นเอ่อสี่ สามสิบสองล่ะนี่แหละคือเหตุผลถ้าถามว่าทำไมตัวตัวตัวเลขหนึ่งนี้มาจากตรงไหนมาจากตรงนี้ครับเมื่อเราประกอบร่างกันแล้วเนี่ยเอ่อไฮไลท์ที่สีแดงเนี่ย จึ๊บ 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 เมื่อประกอบร่าง table กันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เอ บี หนึ่ง เอ บี สอง เอ บี สาม นะ มันเขียนอยู่เหมือนเขียนไปลูกหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงคือมันถูกกระจายมันเขียนอยู่ไปลูกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนหายไป เออโทษเหมือนหายไปหนึ่งลูก โอเคไหม นี่ก็คือ ไฮไลท์ว่าทำไม RAID ห้ามันจึงเป็น แบบนี้ทำไมมันถึงเหมือนหายไปลูกหนึ่ง ลักษณะเดียวกันครับ RAID หกก็เหมือนกัน RAID หกนี่ผมอาจจะไม่ไม่ไม่ลงรายละเอียดเยอะนะเพราะมันต้องวาดเยอะนะแต่ว่าผมไกด์อย่างนี้ คุณมี RAID หกอ่ะขั้นต่ำคือเอ่อ RAID หกนะครับ เดี๋ยวคนงง RAID หกเนี่ยขั้นต่ำคุณต้องมีฮาร์ดดิสก์อยู่ทั้งหมดเอ่อสี่ก้อนนะครับ ต้องมีดิส สี่ก้อนนะครับโอเคไหม ทีนี้เวลาเขียนก็จะเขียนอย่างนี้ฮะ A B โอ้ผมเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยเปลี่ยนสีดีกว่าเดี๋ยวงง อ่ะ A B หนึ่ง หนึ่ง แล้วมันก็จะเป็น A B แล้วก็ A B หนึ่ง เก็ตไหมคือมันทำไอตัวไฟล์เต็มอะครับเป็นสองก้อนสอง double นะครับ โอเคลองอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นอะไรล่ะ A B สองนะครับ A B สอง นะครับแล้วก็เป็นสลับปุ๊บก็กลายเป็น A สอง B สอง A B สอง เก็ตไหม แมทมากเลยนะผมบอกเลย A B สาม A B สามครับแล้วก็ A สาม B สามโอเค น่าจะพอเห็นภาพ สูตรของตัว สูตรของตัว การคำนวณพื้นที่มันเลยกลายเป็นแบบนี้ครับเป็น n ลบสองคูณด้วยพื้นที่ hard disk ครับ เท่ากับ space ครับ ทีนี้สมมุติตัวอย่างนะครับ สมมติตัวอย่างว่าผมมี hard disk ทั้งหมด สี่ลูกนะตามโจทย์ลบสองผมมีดิสทั้งหมดเอ่อเท่าไหร่ผมมีทั้งหมดดิสทั้งหมดสี่นะครับ ผมก็จะได้พื้นที่อยู่ แปดนะครับ โอเคไหม ทีนี้ RAID ห้ากับ RAID หกบางคนก็บอกอ้าวอย่างนี้ RAID หกก็ดีกว่าสิใช่ครับมันดีกว่าในแง่ของการ ในแง่ของการป้องกันความสูญหายข้อมูลแต่ว่ามันแย่กว่าก็คือในแง่ของ performance ในการ read write นะครับก็คือเวลามันเขียนนะมันต้องเขียนแบบ double ทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้หน่วงกว่านะครับเพราะฉะนั้นถามว่า RAID หกเหมาะกับอะไรเหมาะกับงานที่มันไม่ต้องเป็นงานเขียนแบบ เเข้าไปเขียนเลยนะครับเช่นเอารูปไปไปเทปุ๊บแล้วก็แก้ไขข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้เหมาะจะเหมาะกับพวกงานที่เป็นเหมือน archive เก็บไว้เช่นคุณมี Data คุณมีวิดีโอที่คุณอัดไว้เสร็จแล้วแล้วคุณก็ เหมือนกับไม่อยากให้มันหายแล้วก็ จะเก็บทิ้งไว้งั้นว่างั้นเถอะคุณก็เก็บไว้ใน RAID หกเงี้ยอันนี้คือเหมาะสำหรับในการใช้งานมากกว่า โอเค น่าจะสรุปพอเห็นภาพผมคิดว่ายังไม่เคยมีใครนะครับที่ขาย NAS แล้วมาอธิบาย brief ให้คุณฟังว่า RAID แต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึงแล้วก็ผมจริงๆตั้งใจทำคลิปนี้เพื่อมา brief ให้ทุกคนเวลาเเลือกซื้อ NAS นะครับโดยเฉพาะกับผมหรือว่าในร้านอื่นอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยพอจะเห็นภาพว่า คุณควรจะใช้ RAID ไหน จะได้มีความรู้มาคุยกันต่อว่า เอ๊ะ พอเราใช้ RAID นี้เราควรจะใช้ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่คำนวณพื้นที่อะไรยังไง คือเหมือนกับคล้ายว่าเราจะได้คุยกันง่ายขึ้นนะครับ พอจะสื่อสารง่ายขึ้น แล้วก็พอเห็นภาพกันง่ายขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับคอร์สที่ผมจะทำ training นะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าเบื้องต้นก่อนสำหรับใครที่อยากจะเรียน ตัวคอร์ส training สำหรับลูกค้าที่ซื้อ NAS จากทาง BeeNAS นะครับผมก็จะมา brief เรื่องราวเหล่านี้ให้ให้ให้ฟังนะครับ จะได้พอเห็นเข้าใจว่าเอ้คุณซื้อ NAS ไปหลักใหญ่ใจความมันคืออะไร แล้วก็ตัวฟังก์ชันฟีเจอร์ทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าพอคุณมีพอคุณเข้าใจเรื่องไอ้ตัว RAID นี้แล้วอ่ะอย่างอื่นคุณจะเข้าใจอีกนะครับ เช่น พอเวลาฮาร์ดดิสก์เสีย ในสภาวะเป็นจริงเนี่ยทำไมมันทำไมข้อมูลมันยังอยู่ทำไมข้อมูลมันกรณีไหนข้อมูลมันถึงหายอะไรเงี้ยคุณจะได้ get มากขึ้น ถ้าคุณไม่มีพื้นนี้บางทีอาจจะพอไปเจอหน้างานจริงเอ้ยไปไม่ถูกทำไมมันถึงหายล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่เป็นการอะไรที่เล่าให้ฟังแล้วกันครับ เข้าใจไม่ยากแล้วครับ ก็ขอบคุณสำหรับในการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สนใจนะครับตัวระบบ NAS นะครับหรือว่า Solution NAS ซี ซี ที วี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ ไลน์ at at sign BeeNAS นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปนะครับ แล้วก็หรือติดต่อที่อีเมลนะครับเอ่อ sale at sign bnas dot net นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ